สุขภาพและสัตว์เลี้ยง เส้นทางแห่งความเข้าใจที่ทุกคนควรสำรวจ การควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นเรื่องด่วน ที่ต้องให้ความสนใจเมื่อไม่นานมานี้ นายอามิน มะยูโซ๊ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการรณรงค์เพื่อควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าณโดมอเนกประสงค์ในองค์การบริหารตำบลศรีสุข อ.โรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายประภาส ศรีจันทร์เวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และผู้มีส่วนร่วมอื่นๆ มาร่วมเป็นสักขีพยานในกิจกรรมนี้ แนวคิดหลักของโครงการนี้คือการสร้างความรู้และความเข้าใจที่เพียงพอให้กับประชาชนเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งเป็นโรคที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของทั้งมนุษย์และสัตว์เลี้ยงนายอามินกล่าวว่า การดำเนินการรณรงค์นี้มีเป้าหมายในการควบคุมประชากรสุนัขและแมวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรครวมถึงวิธีการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีความสำคัญในการส่งเสริมให้ประชาชนบริโภคไข่ไก่ ซึ่งเป็นแหล่งของโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพการที่มีการกระตุ้นให้มีการบริโภคไข่ไก่อย่างสม่ำเสมอเป็นประโยชน์ทั้งต่อสุขภาพของผู้บริโภคและกระตุ้นการผลิตของเกษตรกรในพื้นที่ กิจกรรมต่างๆภายในโครงการประกอบด้วยการจัดนิทรรศการที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า และวิธีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างถูกวิธีนอกจากนี้ยังมีบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพสัตว์และการทำหมันสุนัขและแมวฟรีจากทีมสัตวแพทย์จากกรมปศุสัตว์อีกด้วย สำหรับประชาชนในพื้นที่งานนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความรู้เกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงแต่ยังเป็นโอกาสในการรับไข่ไก่ไปใช้เป็นอาหารที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพส่งผลให้มีการสร้างความรับรู้ที่ยั่งยืนในเรื่องการบริโภคอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ แต่มีคำถามหนึ่งที่ควรคำนึงถึงคือเราจะทำอย่างไรเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการควบคุมประชากรสัตว์เลี้ยงและการดูแลสุขภาพสัตว์อย่างมนุษย์และนี่คือประเด็นที่หลายคนมักมองข้ามเชิญคุณร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและแนวทางที่จะพัฒนาสุขภาพสัตว์เลี้ยงและสุขภาพประชาชนไปพร้อมกัน